เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับ เกี่ยวกับโฆษณาใน stream จำนวนนาทีที่รับชมรวม หกหมื่น นาทีในช่วง หกสิบ วันที่ผ่านมา จะไม่รวมนาทีที่ได้รับชมจากการโพสต์ข้าม การโปรโมท หรือการรับชมที่ได้รับสปอนเซอร์นะครับ ตามที่ผมเอาภาพให้เพื่อนๆขึ้นดูนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็เดินทางไปทำงานเหมือนเดิมนะครับ ภรรยาคนสวยก็มีหน้าที่ไปรับไปส่งผม เช่นเดิมครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่มีตลาดนัดที่ตัวอำเภอคำชะอี ก็ขอให้เพื่อนๆและพี่น้องประชาชน เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับจำนวน หกหมื่น นาทีเพื่อนๆครับ โดยเฉพาะมือใหม่ ย้ำอีกครั้งนะครับเพื่อนๆครับ โดยเฉพาะมือใหม่ เพื่อนๆครับจำนวน หกหมื่น นาที เราได้จากเพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับ สะสมจำนวนนาทีให้ครบ หกหมื่น นาที ผมจะพูดให้ฟังนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ต้องการจะผ่านโฆษณาใน stream คลิปวิดีโอที่เข้าเกณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอแบบ on demand วิดีโอถ่ายทอดสด หรือวิดีโอที่เคยถ่ายทอดสดไว้ มีคนรับชมอย่างน้อย หกหมื่น นาที ในช่วง หกสิบ วันที่ผ่านมาจำนวน หกหมื่น นาทีได้จากคลิปยาว คลิปสั้น และก็ไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆครับ โดยเฉพาะมือใหม่ต้องจำให้ขึ้นใจนะครับจำนวน หกหมื่น นาที เราได้จากคลิปยาว หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิดีโอแบบ on demand คลิปสั้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคลิป reel และก็ท้ายสุดครับคือไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆที่กำลังตามหาจำนวนนาทีให้ครบ หกหมื่น นาที ต้องจำให้ขึ้นใจนะครับ ว่าจำนวน หกหมื่น นาทีเราได้จากสิ่งที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ เพื่อนๆคงจะเข้าใจนะสำหรับคลิปนี้ผมมีเรื่องมาทักทายเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้บ๊ายบาย